สวัสดีครับวันนี้โรงเรียนบ้านดอนกอกนะครับพาทุกท่านได้มารับชมในการพัฒนาการทดสอบพัฒนาการของเด็กนักเรียนชั้นประถมวัยนะครับซึ่งในวันนี้ครูสุธาทิพย์ก็กำลังทดสอบนะครับในกิจกรรมกลางแจ้งอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทรงตัวการวิ่งซิกแซกต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นตัวชี้วัดแล้วก็เป็นสิ่งที่ ครูอนุบาลครูปฐมวัยเนี่ยจะต้องมาทำการทดสอบในแต่ละภาคเรียนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้มาดูนักเรียนนะครับก็ถือว่าลูกๆของเราเนี่ยได้มีความพร้อมในการมีพัฒนาการที่จะในการการเรียน ในลำดับต่อไปนะครับแล้วก็มีพัฒนาการทางด้านร่างกายเนี่ยก็โอเคเป็นไปตามที่พวกเราได้มุ่งหวังไว้นะครับวันนี้ก็ให้ผู้ปกครองพวกเราได้ได้ดูนะครับเพราะพวกเรามีการทดสอบมีการที่จะดูพฤติกรรมดูพัฒนาการของลูกหลานท่านตลอดเวลานะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาเป็นคณะกรรมการร่วมกับคุณครูประจำชั้นอนุบาลด้วยนะครับการประเมินพัฒนาการของนักเรียนปฐมวัยครับ
สำหรับการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยในวันนี้นะคะ เป็นการประเมินภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการประเมิน กิจกรรม ช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ได้ประเมินพัฒนาการทางด้านร่างกาย กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นการทรงตัวของเด็กๆนะคะ แล้วก็มีการวิ่งซิกแซกกันนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็รับการประเมินแล้วก็ทำทำได้ดีนะคะ อขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ